ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ เตรียมความพร้อมรับการประเมินภายนอกด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา Self Assessment Report ระดับการศึกษาประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ หก ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ บริหารงานโดย นางบุษราเรืองซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุมนาพงเทียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนรวม สองร้อยสามสิบเอ็ด คน
ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยรวมของระดับประถมวัยอยู่ในระดับ ดีเลิศ
ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับประถมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็กระดับยอดเยี่ยม เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี มีมารยาท พูดจาไพเราะ กล้าแสดงออก มีความสุขในการเรียนรู้ มีพัฒนาการทุกด้านสมดุลตามศักยภาพ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการระดับดีเลิศเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาประถมวัย มีกระบวนการประเมินผลการปฏิบัติงานโดยใช้การทำข้อตกลงการปฏิบัติงานระหว่างผู้บริหารและครู เพื่อส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ให้เด็กได้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านเหมาะสมตามวัยมาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญระดับดีเลิศ ครูวางแผนจัดประสบการณ์ การจัดการเรียนการสอนโดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมและประเมินผลเด็กเป็นรายบุคคล ทำให้ทราบผลการพัฒนาการส่งผลให้พัฒนาการเต็มตามศักยภาพ ทำให้ได้รับประสบการณ์ตรง เรียนรู้อย่างมีความสุข
ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยรวมของระดับขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับ ดีเลิศ
ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียนระดับดีเลิศ ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีความสามารถด้านการอ่านและการเขียน เรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติ มีคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรม ร่วมปรึกษาและแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงาน ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกเต็มตามศักยภาพ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการระดับดีเลิศ สถานศึกษามีแผนพัฒนาการศึกษาที่ชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาครอบคลุมงานทั้งสี่ฝ่าย บริหารด้วยระบบ พี ดี ซี เอ ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด พัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ ภายใต้สภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับดีเลิศ ครูมีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอน รูปแบบ Active Learning มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นำความรู้มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ใช้สื่อและเทคโนโลยีจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ทางสถานศึกษากำหนด ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด พร้อมรับคำแนะนำและจะนำข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการไปปรับปรุงแก้ไขเป็นลำดับต่อไป ขอขอบคุณค่ะ